สวัสดีค่ะฝนค่ะ
สวัสดีค่ะ ออมค่ะ
วันนี้นะคะเราอยู่กันที่โครงการชีวาโฮม วงแหวน-ลำลูกกาค่ะ ตัวโครงการนี้นะคะตั้งอยู่บนถนนพระองค์เจ้าสายคลอง4ค่ะ และยังเชื่อมต่อถนนเส้นหลักหลายๆสายเลยค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นถนนรังสิตนครนายกนะคะ ถนนลำลูกกา ทางยกระดับดอนเมืองโทเวค่ะ และวงแหวนรอบนอกฝั่งตะวันออกนะคะ นอกจากนี้ยังมีรถไฟฟ้านะคะ ที่เชื่อมโยงทางเข้าออกเมืองได้อย่างสะดวกค่ะ จะเป็นรถไฟฟ้าสายสีเขียวสถานีคูคตค่ะ
สำหรับสิ่งอำนวยความสะดวกก็พร้อมสรรพค่ะ ไม่ว่าจะเป็นห้างสรรพสินค้าชั้นนำ ฟิวเจอร์พาร์ครังสิต โฮมโปรลำลูกกา มาร์เก็ตวิลเลจ และตลาดกลางลาดสวายค่ะ สำหรับสถานศึกษาก็จะมีโรงเรียนสารสาสน์วิเทศสายไหม มหาวิทยาลัยราชมงคลธัญบุรี มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ค่ะ
ในส่วนของโรงพยาบาลที่ใกล้เคียงนะคะ จะมีโรงพยาบาล B Care Medical ค่ะ โรงพยาบาลแพทย์รังสิตนะคะ โรงพยาบาลบางปะกอกรังสิต2 และยังมีร้านอาหารค่ะ และสถานที่ท่องเที่ยวชั้นนำนะคะ จะมีในส่วนของสวนสนุกดรีมเวิลด์ค่ะ พิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์คลอง 5 นะคะ ร้านกาแฟชายทุ่งค่ะ นอกจากนี้ยังใกล้กับสนามบินดอนเมืองนะคะสำหรับลูกค้าที่ชอบการเดินทางค่ะ
ที่นี่จะเป็นทาวน์โฮมขนาด 27 ตารางวานะคะ พื้นที่ใช้สอยค่ะ อยู่ที่ 162 ตารางเมตร ฟังก์ชันภายในบ้านนะคะ จะเป็น 4 ห้องนอน 3 ห้องน้ำ ที่จอดรถ 2-4 คันเลยนะคะ อันนี้ขึ้นอยู่กับขนาดรถยนต์ด้วยนะคะ โดยด้านล่างตรงนี้นะคะ จะเป็นพื้นที่สำหรับนั่งเล่นนะคะ มีพื้นที่ขนาดใหญ่ สามารถวางเฟอร์นิเจอร์ชิ้นใหญ่ได้นะคะ และวางทีวีได้สูงสุดถึง 70 นิ้วเลยนะคะ
ส่วนต่อมานะคะจะเป็นในส่วนรับประทานอาหารค่ะ ส่วนนี้จะมีพื้นที่มากพอที่จะสามารถรองรับครอบครัวใหญ่ได้เลยนะคะ เพราะว่าจะสามารถจัดชุดโต๊ะรับประทานอาหารค่ะ ได้มากถึง 8 ที่นั่งนะคะ เดี๋ยวเราไปกันต่อที่ห้องอเนกประสงค์ค่ะ ในส่วนของห้องอเนกประสงค์นะคะ ลูกค้าจะสามารถปรับเปลี่ยนฟังก์ชันได้ตามความต้องการเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นห้องนอนสำหรับผู้สูงอายุนะคะ หรือว่าจะเป็นห้องทำงานก็ได้ค่ะ
เดี๋ยวเราก็ไปต่อกันพื้นที่หลังบ้านเลยนะคะ ตรงนี้ค่ะพื้นที่หลังบ้านค่ะ โครงการของเราให้มีความลึกถึง 3 เมตร ซึ่งมากกว่าทาวน์โฮมทั่วไปเลยนะคะ ตรงนี้ถือว่าคุ้มค่ามากๆสำหรับลูกค้าที่ชอบทำครัวนะคะ ลูกค้าสามารถ built-in ครัวได้แบบนี้เลยค่ะ เดี๋ยวเราไปต่อกันที่ชั้น 2 นะคะ สำหรับชั้น 2 นี้นะคะ โครงการก็จะแบ่งฟังก์ชันเป็น 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำนะคะ และห้องแรกค่ะที่ฝนจะพาไปชมนั่นคือ Master Bedroom ค่ะสำหรับห้อง Master Bedroom นี้นะคะ ขนาดความกว้างของตัวห้องค่ะ เท่ากับหน้าบ้านเลยนั่นคือ5เมตร70นะคะ และห้องนี้ยังมีไฮไลท์ค่ะ นั่นคือฝ้าเพดานสูงค่ะ คุณลูกค้าสูงสุดถึง4เมตร70นะคะ คุณลูกค้าสามารถตกแต่งชั้นลอยเพิ่มเติม เพื่อเพิ่มพื้นที่ใช้สอยในการใช้งานนะคะ และส่วนนี้ค่ะคุณลูกค้าคือห้องน้ำในตัวห้องนอนนะคะ เพิ่มความเป็นส่วนตัวให้กับผู้อยู่อาศัยมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปต่อกันอีก 2 ห้องกับคุณออมด้านนู้นเลยนะคะ
ถัดไปนะคะออมจะพาไปดู 2 ห้องที่เหลือค่ะ ห้องทางด้านนี้นะคะ โครงการจัดออกแบบมาเป็นห้องสำหรับลูกชายนะคะ คุณลูกค้าจะเห็นว่าห้องนี้มีความกว้างมากเช่นกันนะคะ เพราะว่าจะสามารถวางเตียงไซส์ขนาด 5 ฟุตค่ะ มีตู้เสื้อผ้านะคะ แล้วก็จะมีมุมสำหรับอ่านหนังสือทำการบ้านค่ะ ซึ่ง ฟังก์ชันนะคะครบครันมากทีเดียวนะคะ ต่อไปนะคะจะเป็นห้องสุดท้าย ห้องสุดท้ายนะคะจะเป็นห้องค่ะที่ออกแบบมาสำหรับลูกสาวนะคะ ห้องนี้ก็จะมีฟังก์ชันครบครันเช่นกันค่ะ อ๋อลืมบอกไปค่ะ 2 ห้องนี้นะคะจะมีความสูงฝ้าเพดานอยู่ที่ 2.8 เมตรนะคะ ซึ่งให้ความโล่งโปร่งสบายเหมาะสำหรับการอยู่อาศัยมากๆเลยค่ะ ขณะเดียวกันภายในโครงการยังจัดให้ทั้งคลับเฮาส์ฟิตเนสสระว่ายน้ำ สนามเด็กเล่นและสวนธรรมชาติส่วนกลาง เพื่อเป็นที่พักผ่อนของคนภายในครอบครัวค่ะ
และยังอุ่นใจด้วยระบบรักษาความปลอดภัยตลอด 24 ชั่วโมงค่ะ ประตู double gate ระบบเข้าออก Easy Pass นะคะ และกล้องวงจรปิด CCTV รอบโครงการค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ ถ้าคุณลูกค้าสนใจสามารถสอบถามได้ที่ call center ชีวาทัย 1260 หรือเข้าชมโครงการได้ทุกวันค่ะ ตั้งแต่เวลา 9 นาฬิกาถึง 18 นาฬิกา ยังไงฝากติดตามกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ